สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนนะคะไวยากรณ์เรื่อง si นะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงเนาะอ่ะไปอย่างเร็วเลยนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการใช้ si อ่ะ si ความจริง si เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ si ที่แปลว่าถ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ si ที่ตอบรับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่จะมาสอนคือ si ที่ใช้ในการตอบรับอ่ะตอบรับอะไรแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเดี๋ยวฟังก่อนว่าคลิปอันนี้เนี่ยจะต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะอ่ะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยซี่สอนเรื่องการตั้งคำถามใช่ไหมคะ ขอย้อนนิดนึงนะคะ จะใช้ประโยคเดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เพื่อให้เห็น การใช้ si ที่ชัดเจนนะคะ อย่างเมื่อวานเนี่ยซี่สอนเรื่องของpour poser une question ใช่ไหมคะ ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะซ้ำนิดนึงอ่ะ การตั้งคำถามโดยที่เมื่อวานเนี่ยซี่เริ่มสอนเรื่องของการใช้ est-ce que ใช่ไหมคะ ทวนเลยนะคะ เมื่อวานสอนเรื่องของการใช้ est-ce que est-ce que บวกประโยคนะคะ จะแปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าใช่ไหมใช่ไหมคะ ขอใช้ประโยคเดิมเลยนะคะ เมื่อวานที่ซี่ถามเนี่ยซี่ถามว่า est-ce que tu regardes la télé นะคะ อ่ะให้ครบก็ได้ sur internet นะคะ เมื่อวานถามก็คือ est-ce que tu regardes la télé sur internet วิธีการตอบตอบได้ 2 อย่างใช่ไหมคะ ก็คือ oui แล้วก็อะไรคะ oui กับ ต้องเขียนซ้ำไหมอยากเขียนซ้ำก็ได้เนาะ ตอบไปเลยว่า oui je regarde ขอโทษค่ะ Oui, je regarde la télé นะคะ ขอไม่เขียนแล้วเนาะ sur internet จบ แล้วก็ตอบอะไรดีคะ ตอบ non เป็นอะไรคะ je ne regarde pas la télé sur internet นะคะ อันนี้คือเรื่องเมื่อวาน ก็ซึ่งจะสัมพันธ์กับเรื่องวันนี้นะคะ ถ้าซี่พูดซ้ำไปไม่เป็นไรเพราะซี่ถือว่าซี่ทวนให้นะคะอ่ะ อันนี้คือประโยคปฏิเสธเราใส่ ne pas คอมแวไปซะทีนี้ วันนี้ที่จะสอนคือจะสอน si แล้วทำยังไง เมื่อวานซี่แตะไปหน่อยนึงใช่ไหมคะ ทุกคนดูนะคะ ปกติแล้ว si จะเท่ากับ oui อ่ะก็ถ้าย้อนไปง่ายก็คือ oui แปลว่าใช่ใช่ไหมคะ si ก็ต้องแปลว่า ใช่เหมือนกัน แล้วจะใช้ยังไง วิธีการใช้คือดูตัวอย่างจากซี่จะเอาประโยคนี้เลยนะคะ ประโยคนี้เลยก็คือ ทุกคนจำไว้นะคะ si อ่ะ si ใช้ตอบรับ ประโยคคำถามปฏิเสธ แล้ว si เนี่ยก็จะเท่ากับ oui ยกตัวอย่างเลยนะคะซี่ใช้ประโยคข้างบนเลยนะคะ ยกตัวอย่างก็คืออ่ะ การถามปฏิเสธคืออะไร เอาประโยคนี้มาเลยนะคะ ก็คือ est-ce que Tu ne regardes pas la télé sur เขียนพอไหมเอ่ย sur internet ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ถามปฏิเสธ Est-ce que เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะปากกาอ่ะ Est-ce que tu ne regardes pas la télé sur internet เพราะว่าซี่ถามเป็นอะไรคะ อันนี้ซี่กำลังถามเป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ เธอไม่ได้ดูทีวีทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหม แต่เราอยากจะตอบอะไรอ่ะ เราอยากจะตอบแบบอย่างเงี้ย เราอยากจะตอบความหมายที่เป็นว่า เฮ้ยใช่ฉันดูสิอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราตอบเราไม่สามารถตอบ oui ได้ไงคะ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นคำถามปฏิเสธ ดังนั้นเราต้องตอบอะไรคะ เราต้องตอบ si นะคะ si แล้วก็ลอกมาเลย Je regarde la télé sur internet อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ เห็นไหม ก็คือเหมือนข้างบนเลย แล้วก็ตอบไปได้อีก Est-ce que tu ne regardes pas la télé sur internet เธอไม่ได้ดูทีวีทางอินเทอร์เน็ตหรอ อันนี้คือเราจะตอบว่าไม่ดู ถ้าไม่ดูก็ตอบเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตอบ non je ne regarde pas la ขอโทษค่ะ วันนี้ลายมือ <laughs> la télé sur internet นะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นประโยคเดิมเนาะซี่ก็เลยเขียนไว้นิดนึงนะคะ โอเคไหมคะ สรุปก็คือการใช้ si คืออะไร วันนี้มาสอนเรื่องการใช้ si อย่างที่บอกว่า si ก็คือการตอบรับในประโยคปฏิเสธ si เท่ากับ oui นะคะ si เนี่ยความหมายเท่ากับ oui เลย แต่เราจะใช้ si ก็ต่อเมื่อคำถามเป็นคำถามปฏิเสธ เห็นไหมคะคำถามจะต้องเป็นคำถามปฏิเสธ ดังนั้นถ้าถามเป็นปฏิเสธตอบได้2อย่างก็คือตอบ si กับ non ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราถามคำถามปกติแบบอย่างเงี้ย เราก็จะตอบได้แค่ oui กับ non โอเคไหมคะ สรุปแล้ว oui กับ si เหมือนกันเห็นไหมคะ oui กับ si เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าให้ระวังเรื่องเวลาตั้งคำถามเราตั้งเป็นอะไรคะ เราตั้งเป็นปฏิเสธ เห็นไหมคะ เวลาตอบก็ตอบเหมือนกัน ใช่ฉันดูหรือโทษนะคะ Oui je regarde la télé sur internet ใช่ฉันดูทีวีทางอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็เหมือนกัน Si ใช่ je regarde la télé sur internet ใช่ฉันดูทีวีทางอินเทอร์เน็ต แต่แค่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรคะคำถาม เห็นไหมคะ อันนี้คำถามบอกเล่าธรรมดา อันนี้เป็นคำถามปฏิเสธ จบ โอเคยังคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ อ่ะซี่จะเอาอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งจะขอใช้ประโยคจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่เดี๋ยวเสริมนิดนึงนะคะ ความจริงเรื่องเนี้ยเรื่อง oui Non si นะคะซี่เคยสอนไว้แล้ว เดี๋ยวซี่จะแปะจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ตรง description นะคะ เคยสอนไว้แล้วเหมือนกัน ลองไปดูอันนี้ก่อนก็ได้ พอดูอันนี้เสร็จก็กลับมาดูคลิปเนี่ยค่ะ มาดูคลิปอันนี้ก็คือเป็นการทวนไปทวนมาเนาะ โอเคอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งขอใช้ประโยคเดิมจากเมื่อวานเลยนะคะ เพื่อเห็นความชัดเจน เมื่อวานซี่ถามว่า Est-ce que vous parlez français ใช่ไหมคะ Est-ce que vous parlez français ทีนี้ขอถามเป็นเขาเรียกว่าอะไรขอถามเป็นประโยคปฏิเสธไปเลยก็เป็น Est-ce que vous ne เห็นไหมคะ ใส่ ne pas เข้ามา vous ne parlez pas français เห็นไหมคะ ถามเป็นปฏิเสธ ตอบได้สองอย่างเท่านั้นก็คือตอบอันแรกก็คืออะไรคะ จะตอบว่า ใช่ฉันพูดสิ ก็ต้องเป็น si เห็นไหมคะ ไม่สามารถตอบ oui ได้เพราะอะไรคะ เพราะคำถามเป็นปฏิเสธ คุณไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม si ก็คือพูดสิ ฉันพูด เห็นไหมคะ je parle ฉันพูดภาษาฝรั่งเศส จบ แต่ถ้าจะตอบไม่ล่ะ เธอไม่ได้พูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม เออไม่ ฉันไม่ได้พูดเงี้ยค่ะ ก็ non je ne parle pas français จบ โอเคไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อวานเสริมให้อยู่แล้วเนาะก็คือถ้าถาม vous ทำไมคะ ถาม vous ปกติตอบอะไรได้บ้างเอ่ย ตอบ je เห็นไหมคะ ซึ่งตอบไปแล้ว แล้วก็ตอบอะไรดีคะ ตอบ nous นะคะ อยู่ในคลิปที่แล้วสอนไปแล้วเนาะ อันนี้พื้นฐานไม่เป็นไรนี่ซี่แค่ทวนให้เฉยๆเนี่ยค่ะ ก็คือง่ายๆวันนี้สั้นๆเลยว่า การใช้ si ใช่ไหมคะ si แปลว่าใช่ si เท่ากับ oui แต่ว่า si ใช้ตอบรับในประโยคคำถามที่เป็นอะไรคะ เป็นปฏิเสธ เห็นไหมคะ เป็นคำเดี๋ยวนะ เป็นคำถามที่เป็นปฏิเสธ แล้วก็คำถามที่เป็นปฏิเสธ อย่างเงี้ยค่ะ จบ ถ้าคำถามธรรมดาอ่ะขอทวนอีกนิดนึง ถ้าคำถามธรรมดาคำถามบอกเล่าธรรมดาตอบ oui กับ non แต่ถ้าเป็นคำถามปฏิเสธ ก็ตอบได้สองอันเหมือนกัน ก็ต้องตอบเป็น si กับ non อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมเอ่ยเนาะแล้วเดี๋ยวซี่จะแปะลิงก์ให้นะคะ oui non ซี่เคยสอนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาลิงก์เดิมมาแปะให้ใน description นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ถ้าเกิดว่าใครเปิดมาเจอคลิปเนี้ย อยู่ดีๆก็เจอคลิปเนี้ย ย้อนไปหน่อยนะคะ ย้อนไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือซี่สอนการตั้งคำถาม est-ce que แล้วมันก็ไปแตะเรื่อง oui non นะคะ แล้วก็เลยยาวมาซี่ตรงนี้ โอเคนะคะ อาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาเพราะว่าซี่ชอบทวนนะคะ ยังไงก็ถือว่าฟังไปละกันเนาะโอเค หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบเนื้อหานี้ชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เผื่อคนอื่นๆได้มาเห็นนะคะ จะได้เอาไปเรียนกันต่อเนาะโอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันจนจบแล้วก็โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ